มันกลัวแน่เลยออกจากบ้าน
เป็นไงลูก รักนะทำบุญมาให้จุ๊บจุ๊บ
ตึง
อืม
ตึง
ทำบุญสักสามร้อยนะอุทิศให้งูนะ
มันยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
งูในตัว ดีอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว ดีหมด
ดูน้องแมว
เอา รวยรวย รวย
กลัวยิ่งกลัวมาไม่ทัน
อืม
จังหวะเลย
นี่เขาก็ทำงานอยู่ไปค่ะ เดินนี่เดินสิเคยเดินเหรอลูกมา
ไม่ได้ อาจารย์บอกให้พี่ไปทำ
เร็ว
ดีแล้ว
ก็พี่
กลัวกลัว
จะมาให้อาจารย์ได้ไงอาจารย์ให้พี่ไปจำเลยขัน
เอา
เดินมาเดินมาลูกเดินมา
ไปเรื่อยๆ
โอ้ไปไปไปข้างนอก <laughs>
เอา โชคดีนะเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวพี่รับแขกต่อ
ครับผม
อาจารย์ก็บอกเราให้หมดแล้ว
ทำบุญสามร้อยพอนะ
คุยให้หมด